เตือนคนชอบกินแก้วมังกรต้องรู้คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามพี่มดตังถั่งซานด้วยนะคะ เชื่อว่าแก้วมังกรเป็นผลไม้โปรดของหลายๆคนนะคะ แล้วก็กินบ่อยๆ กินเป็นประจำรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายนะคะ รับรองนะคะ ดีจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียวคลิปนี้นะคะ มีเรื่องดีๆของแก้วมังกรมาฝากค่ะ นอกจากจะมีรสชาติหวานนะคะ ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ แก้วมังกร1นะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆนะคะ2นะคะ ช่วยดับกระหายและช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานดีขึ้นนะคะ3ช่วยดูดซับนะคะ สารพิษที่อยู่ในร่างกายและป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ4นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ5 แถมยังช่วยลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูสดใสเปล่งปลั่งแก้วมังกรนะคะ มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมโพแทสเซียมนะคะ อย่างคนที่เป็นโรคไตเสื่อม หรือว่าเกี่ยวกับหัวใจนะคะ อันนี้ไม่ควรทานเลยนะคะ หลีกเลี่ยงได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลนะคะจากเภสัชมหาวิทยาลัยนะคะ มหิดลนั่นเองนะคะ ใครที่มีภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายปัญหาสุขภาพนะคะ อย่างเช่นนะคะ เบาหวานความดันไขมันเกาต์ลูกภูมิแพ้หอบหืด ไมเกรนนะคะ กระดูกทับเส้น นอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุคืนความสมดุลให้กับร่างกาย ให้ตังถั่งซานช่วยดูแลได้นะคะ